เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน แก๊สจำนวนหนึ่งอยู่ในกระบอกสูบเมื่อความดันของแก๊สเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า ปริมาตรของแก๊สจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของของเดิม นะครับ ถามว่าอัตราส่วนระหว่างอุณหภูมิสัมบูรณ์ของแก๊สครั้งหลังกับครั้งแรกมีค่าเท่าใดนะครับ ข้อนี้นะก็เริ่มต้นได้ด้วยสูตรนี้เหมือนกันครับกฎของแก๊ส PV เท่ากับ nRT นะคือสูตรนี้มันจะครอบคลุมกฎของบอยของชานของเกลุสแซกทั้งหมดนะครับ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราเริ่มต้นที่สูตรนี้ได้นะครับถ้าเกี่ยวข้องกับกฎของแก๊สเนี่ยนะเริ่มต้นที่สูตรนี้ไปเลยนะ นี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น2ช่วง นะตอนแรกเนี่ยพบว่าอะไรครับเพราะว่าแก๊สจำนวนหนึ่งอยู่ในกระบอกสูบเมื่อความดันของแก๊สเพิ่มเป็น3เท่า นะครับนี้ตอนแรกเราก็อย่างนี้แล้วกันให้ความดันตอนแรกเนี่ยเป็น P1 นะครับ แล้วก็อุณหภูมิปริมาตรตอนแรกแรกเนี่ยให้เป็น V1 จำนวนโมลตอนแรกก็ให้เป็น N1 นะครับR ก็ค่าคงที่ T ตอนแรกก็ให้เป็น T1 นะ นี้ถ้าเราแทนค่าเราก็จะพบว่าแทนค่าลงไปในสูตรนี้นะตอนแรกก็จะได้เป็น P1 V1 เท่ากับ N1 R T1 นะให้เป็นสมการ 1 นี้ตอนหลังเกิดอะไรขึ้นครับ นะตอนแรกกับตอนหลัง ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าแก๊สเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าก็แสดงว่า P2 เนี่ยมันเป็น3เท่าของ P1 อย่างนี้ นะครับ แล้วก็อะไรอีก ปริมาตรของแก๊สลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของของเดิมก็แสดงว่า V2 เนี่ยเท่ากับ ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหมก็คือเอา V1 มาหาร2จำนวนโมลตอนหลังก็เป็น N2 เหมือนเดิมเพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่ามัน มีมวลสารเพิ่มขึ้นหรือลดลง นะปริมาณของแก๊ส มวลของแก๊สมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงโจทย์ไม่ได้บอกก็แสดงว่า N1 กับ N2 มันก็น่าจะเท่าเดิม นะครับ นี้อุณหภูมิตอนหลังเนี่ยให้เป็น T2 แล้วกัน ทีนี้เราก็ลองแทนค่าลงไปในสูตรนี้ครับเราก็จะได้ว่า P2 ก็แทนด้วย 3P1 V2 ก็แทนด้วย V1 ส่วน 2 อย่างนี้ครับ เท่ากับ N2 R แล้วก็ T2 ให้อันนี้เป็นสมการ 2ทีนี้โจทย์ให้หาอะไรครับโจทย์ให้หาอัตราส่วนระหว่างอุณหภูมิสัมบูรณ์ของแก๊สครั้งหลังกับครั้งแรกอุณหภูมิครั้งหลังก็คือ T2 อุณหภูมิครั้งแรกก็คือ T1 งั้นสิ่งที่ต้องหาก็คือหา T2 อัตราส่วนใช่ไหมอัตราส่วนก็คือการหารกัน T2 หาร T1 นั่นเอง โอเคนะนั้นสิ่งที่ต้องหาก็คือหา T2 หาร T1 นะครับนี้วิธีการหา T2 ส่วน T1 ก็ได้หาได้จากการแก้2สมการนี้โดยวิธีการก็คือเอา2สมการนี้มาหารตามกันเอาสมการ2ตั้งหารด้วยสมการ1ก็จะได้ T2 ส่วน T1 ออกมาแน่ๆนะครับ ในที่นี้ต้องโน้ตไว้นิดนึงว่า n1 กับ n2 มวลสารมันไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็แสดงว่าจำนวนโมลมันเท่าเดิม n1 เท่ากับ n2 เราก็จากนั้นเอา2สมการนี้มาหารกันนะครับเราก็จะได้เป็นเอาสมการ2ตั้งหาร1นะฝั่งซ้ายหารฝั่งซ้ายก่อน นะครับก็เป็น 3p นะครับV 1ส่วน2หารฝั่งซ้ายก็คือ อันนี้ 3p 1 p 1 v 1นะฝั่งซ้ายของสมการ1ฝั่งขวาของสมการ1ฝั่งขวาของสมการ2ก็คือ n 2 r แล้วก็ t 2ฝั่งขวาของสมการ1 n 1 r t 1 r ทีนี้งานตัดครับ p 1 p 1ตัดได้ v 1 v 1ตัดได้2ตัวนี้เป็นตัวส่วนเราก็ขยับลงมาเป็นอยู่ด้านล่างนะครับ2เป็นตัวส่วน ด้านล่าง n 1กับ n 2เท่ากันจำนวนโมลมันคงเดิมมวลสารไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง n 1 n 2เท่ากันตัดได้ r r ค่าคงที่ตัดได้ครับ ก็จะเหลือเป็น t 2ส่วน t 1นั่นเอง นะครับสรุปอัตราส่วนระหว่างอุณหภูมิสมบูรณ์ตอนหลังกับตอนแรกนะ T 2ส่วน T 1ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ3ส่วน2นั่นเอง นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ3ส่วน2หรือ 1.5 นั่นเอง นะครับ ตอบครับ อัตราส่วนเป็น นะอัตราส่วนของอุณหภูมิ สมบูรณ์ นะครับ เป็น3ส่วน2จบนะอุณหภูมิตอนหลังเทียบกับตอนแรกก็เป็น3ส่วน2นั่นเอง นะครับ